สวัสดีครับ อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์อาหารเช้าของโรงแรมนะครับ Copthorne นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่าบุฟเฟ่ต์ที่นี่มันมีอะไรบ้างให้กินนะครับ เริ่มจากฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะมีน้ำเปล่า น้ำส้มนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกาแฟนะครับ ชา นี่ก็นมสด แล้วก็กาแฟนะครับ แล้วก็ต่อด้วยฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสลัด สลัด ผลไม้นะครับ นี่ก็จะเป็นโกโก้ครันช์ นมสดนะครับ โฮนี่สตาร์ อันนี้คืออะไร อันนี้ไม่รู้จัก นี่นะครับ อ๋อ ข้าวโอ๊ตนะครับ อันนี้เป็นข้าวโอ๊ต แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นขนมปัง bread pudding and vanilla sauce นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ปิ้งขนมปังนะครับ ที่อบ แล้วอันนี้ก็จะเป็นขนมปังนะครับ เค้กบราวนี่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแพนเค้ก and condiment ประมาณนี้นะครับ นี่คือทำสดๆ เลยนะครับ ก็อันนี้มันคืออะไร เดี๋ยวขอเปิดดู อ๋อ อันนี้ก็เป็นแพนเค้กนะครับ นี่คือแก้วช้อน ต่อด้วยฝั่งข้างในนะครับ ข้างในซ้ายมืออันนี้ก็จะเป็นขนมปัง ข้าวต้มนะครับ ข้าวต้ม เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นะครับ ข้าวต้มโจ๊กนะครับ ส่วนขวามือนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็พะโล้ ไข่พะโล้นะครับ นี่ก็เครื่องปรุงข้าวต้ม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นซาลาเปานะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโรตีนะครับ ทำสดๆ เลยนะครับ โรตีทำสดๆ เลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นซอส นี่เป็นซอสนะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือไข่ นี่ก็จะเป็นนาซิเลาะเมาะนะครับ ข้าวมัน นาซิเลาะเมาะ อันนี้ก็จะเป็น sambal tumis นะครับ sambal tumis อันนี้ก็จะเป็น chicken rendang Rendang ไก่นะครับ นี่คือ nasi lemak ต่อด้วยอันนี้อะไรบ้าง ตัวนี้คืออะไร Beef stew with potato hash นะครับ เป็นเนื้อนะครับ เนื้อ อันนี้ยังไม่ลองกินนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น grilled chicken sausage อ๋อ อันนี้ไส้กรอก อันนี้ก็จะเป็น corned chicken hash mashed potato คืออะไร นี่ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น baked bean ไข่ ถั่ว ใช่ไหม ถั่ว ก็อันนี้ก็จะเป็นชีส อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังนะครับ ขนมปังมีเนย อันนี้ก็จะเป็น plain yellow noodle อ๋อ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวผัด ต่อไปก็จะเป็น wok fried vegetable ผัก ก็ประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะห้อง ใครมาช้าก็ต้องรอคิวหน่อยนะครับ พื้นที่ว่างเขาก็จะเรียกมานะครับ ก็จะประมาณนี้